สนับสนุนโดยนิสสันพัลซ่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ High! Chic ค่ะ by Daradaily ค่ะกับโยธกาจุลโลบลค่ะ แน่นอนนะคะ รายการของเรานะคะ จะต้องพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ไม่ high ก็ต้องชิคและแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะ โยอยู่บนถนนทองหล่อค่ะ ถนนที่เรียกได้ว่าเป็นถนนที่ high และก็ชิคที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ โยมาที่ร้านนี้เลยค่ะเซนิกุเทนค่ะ ร้านอาหารที่เรียกว่าเป็นร้านอาหารสุดชิคนะตอนนี้บนถนนทองหล่อนะคะ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ต้องติดตามโยเข้าไปด้านในค่ะ ร้านเก๋เท่ชิคมากเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นี่ค่ะโยนั่งอยู่กับนะคะยังไม่ได้นั่งยืนอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ
ครับ
คุณวสุคอสิริค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณเบียร์ค่ะ เดี๋ยวขอให้เชิญคุณเบียร์นั่งเลยค่ะ
ครับผม
ร้านโยเองค่ะ
<laughs> ครับตามสบายครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะเมื่อสักครู่นะคะ โยเนี่ยเห็นหน้าร้าน นะคะ แล้วเดินเข้าไปในร้านนี่บรรยากาศนี่มันดูแบบดูแตกต่างจากความเป็นทองหล่อ
อืมอืม อืม
แต่ก่อนอื่นเนี่ยค่ะจะต้องถามประวัติความเป็นมาก่อนว่าเอ๊ะทำไมคุณเบียร์นะคะ
ครับ อืมอืม
ถึงได้คิดมาทำร้านนี้จบอะไรมาเอ่ย
ผมจบสถาปัตย์ครับ ผมเป็นสถาปนิกอันนี้คืออาชีพหลัก แล้วก็ ด้วยความที่เป็นคนชอบทาน
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่มีความบ้าญี่ปุ่นนิดๆ
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้อง เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นของเราเองสักร้านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นไม่พูดด้วยความเป็นสถาปนิก
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ก็ต้องรู้จัก location
อืมครับ
ทำไมถึงเลือกที่ว่าอยากจะมาทำร้านอาหารญี่ปุ่นที่ location แถวทองหล่อเนี่ยค่ะ
ทองหล่อเนี่ยจริงๆเป็นย่านคล้ายๆ Japantown ในประเทศไทยเลย
ค่ะ
คนญี่ปุ่นก็จะมาอยู่ในทองหล่อกันเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นในทองหล่อได้เนี่ยเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองพอสมควร แล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย
อืม
เราจะบุกย่านนี้แหละเป็นสาขาแรกของเรา
แต่ก่อนจะบุกร้านเนี่ยจากการที่ว่าจะเปิดร้านนี้ก็เกิดจากความชอบก่อน
ใช่
จากความคลั่งไคล้ก่อน
ผมเป็นคนชอบกินเนื้อมาก
อืม
ครับผม
เป็นคนชอบทานเนื้อใช่ไหม่คะค่ะ
ใช ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างเนื้อนี่ต้องมีกำหนดไหมว่าจะต้องเป็นเนื้อแบบไหนอะไรยังไง
คือเราก็เดินทางทานเนื้อมา หลายปีใช้คำว่านานมาก
นี่ มันเหมือนเป็นการ adventure ของการทานเนื้อ
จริงๆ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 เราก็เริ่มทานตั้งแต่
ค่ะ
เนื้อ เนื้อธรรมดาเนื้อโคขุนในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
เนื้อออสเตรเลียเนื้อนิวซีแลนด์เนื้อ
ค่ะ ค่ะ
US แล้วเราก็ไปเจอเนื้อที่ญี่ปุ่นก็คือวากิว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราพอเรากินแล้วมันก็เหมือนที่คนญี่ปุ่นบอกว่ามันน้ำตาไหลจริงๆอ่ะน้ำตาไหลจริงๆครับ
อืม กินแล้วน้ำตาไหลเลยขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่เราไปกินที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
ค่ะ
เนื้อเขาดีจริงๆเนื้อเขาดีจริง
ค่ะ อันนั้นเลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้หนุ่มสถาปนิก
ๆครับ
นะคะหันมาเปิดร้านอาหาร
ใช่ใช่
และครอบครัวว่ายังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าโอ้โหจะผันแปรชีวิต
จริงๆก็ที่ครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไรละครับอยากทำอะไรก็ทำ
ค่ะ อือฮึ
<chuckles> เขาไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็พอดีเรารวมทีมกับเพื่อนอีกสัก4คน
อือฮึ ค่ะ
ครับเป็น4คนแล้วก็คนหนึ่งก็ดูแลทางด้านการผลิต
ค่ะ ค่ะ
คนหนึ่งดูแลทางด้าน operation คนหนึ่งดูการตลาด
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผมดูรวมๆนะครับเราก็รวมทีมจนเป็นเซนิกุเทนวันนี้
ค่ะ แล้วตอนแรกที่ไปคุยกับเขาอะคะไปชักชวนนะคะไปกล่อมเกาไปกล่อมเพื่อน <laughs> ให้มาเถอะมาเราจะมาทำร้านกันไปพูดกับเขายังไงฮะ
พูดนิดเดียวเขาก็ดันเชื่อกัน
ค่ะ ไป <laughs> พูดว่ายังไงคะ
<laughs> เราก็บอกว่าเออเนี่ย เนื้อย่างเนี่ยมันเป็นร้านอาหารที่น่าจะขายดีนะ
ค่ะ
แล้วก็เรามีซอสที่สามารถที่จะนำเข้าเนื้อจากญี่ปุ่นเข้ามาได้นะ
อือฮึ
มันจะเป็นจุดขายของร้านเราได้เลยนะ
อ่าฮะ
คนหนึ่งก็ทำงานประจำอยู่บอกโอเคงั้นผมเดี๋ยวลาออก
อ้าว
มาอยู่นี่เลย
อ่าฮะ
อีกสองคนก็บอกโอเค
ค่ะ ค่ะ
งั้นรวมทีม
ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมาได้
ค่ะก็คือไปกล่อมเข้ามา
ใช่ก็ดูทุกคนก็ยินยอมนะฮะ
<laughs> ยินยอมยินยอมพร้อมใจตกหลุมมาตกหลุมพรางมาใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ตกหลุมใช่มาแล้ว
พอหลังจากที่ตรงนั้นปั๊บเนี่ยหลังจากเริ่มคิดแล้วว่าเราจะทำละ
ครับ ครับ ครับ
นะ เริ่มที่จะต้องมานั่งคิดต่อไหมเรื่องของ location คือทองหล่อที่บอกไงว่าแถวเนี้ยคนญี่ปุ่นเยอะ
อืม ใช่
ถูกไหมคะคนญี่ปุ่นเยอะ
ครับ
แล้ว ตึกนี้เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป็นแบบนี้เลย
อ๋อมันเป็นตึกแถวธรรมดาธรรมดา
อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็พอเราได้มาเนี่ยโจทย์ของเราก็คือว่าเอ๊ะเราอยากจะทำให้เขาเหมือนนั่งกินอยู่ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ทำยังไงล่ะเนื้อเราได้มาแล้ว
ค่ะ
บรรยากาศเราจะสร้างเหมือนให้เขานั่งกินอยู่ในญี่ปุ่น
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าทองหล่อเนี่ยติดถนนใหญ่มันมีความวุ่นวายสูง
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยทุบทิ้งไปเลยบล็อกหน้าบล็อกหนึ่งเพื่อที่จะสร้าง
ค่ะ
ตัวบรรยากาศเนี่ย
ค่ะ
คือตัวญี่ปุ่นเนี่ย มันจะต้องมีคอร์ดต้องมีสวน
ค่ะ
ของเขาผมก็เลยหยิบมาไว้ที่บล็อกแรกที่ผมทุบทิ้งเพื่อเป็นตัวกั้นบรรยากาศระหว่างความวุ่นวายและความสงบภายในร้าน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลยเกิดสวนหน้าร้านเกิดขึ้น
ค่ะแล้วที่มาที่ไปของชื่อร้าน
ที่มาที่ไปของชื่อร้าน เซนิกุเทนในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่าร้านขายเนื้อชั้นเลิศ
อืม
ครับ
ค่ะร้านขายเนื้อชั้นเลิศ
ร้านขายเนื้อชั้นเลิศครับก็คือเนื้อที่ดีที่สุดล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็เราก็เลยตั้งชื่อนี้แหละ
ตั้งชื่อนี้แหละเพ
บอกชัดเจน
ราะว่าเนื้อญี่ปุ่นเท่าที่เราเดินทางแล้วก็เสาะหามาเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าก็พูดได้ว่าดีที่สุดในโลกแล้วกันแล้วก็เนื้อที่เรานำเข้ามาทั้งหมดก็คิดว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เฮียจุดเริ่มต้นของการเราย้อนกลับไปก่อนถึงจุดเริ่มต้นของการสร้างร้านก่อนค่ะว่าตอนที่เราสร้างร้านเนี่ยมีอะไรหนักใจไหมพอเรามาดูสถานที่
ครับ ครับ
location แล้ว
อืม ก็ ด้วยความที่มัน เป็นตึกแถวธรรมดานะครับเราก็คิดว่า เราต้อง create อะไรให้มันสะดุดตากว่าคนอื่น
อือฮึ
นะครับมันเป็นตึกแถวเรียงๆกัน
อืม
สิ่งที่เราทำก็คือโคมไฟสีแดงๆเยอะๆหน้าร้านเพื่อให้สะดุดตาเพื่อเอาวัฒนธรรมบางส่วนของคนญี่ปุ่นเนี่ยเอามาใช้ในร้าน
อ่า ค่ะ
นอกนั้นเราก็ด้วยอาชีพของเราเรา
ค่ะ
ก็ทำมันอย่าง
นี่
ราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ ในช่วงหน้าคุณผู้ชมคะยังไม่จบนะคะกับที่มาที่ไปนะคะของร้านนะคะร้านปิ้งย่างต้องบอกว่าร้านเนื้อย่างปิ้งย่างที่จริงภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกนะคะ
เซนิกุเทนอ๋อยากินิกุ
ยา กินิคุสุดชิคแห่งนี้นะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับผม